สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็ เป็นการเข้าเวรนะครับ ที่สถานี นะครับ ก็ออกมา แขวนห่วงนะครับแล้วก็รอรับห่วง นะครับ จากขบวน32ครับได้เข้ามาแล้วครับก็คอย รับชมนะครับขบวนรถนะครับขบวน32นะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องป้ะป๊าสตอรี่ด้วยครับ ก็กำลังจะผ่านนะครับขบวน32ครับได้ลูกตามาเบอร์16ครับ ก็ ขบวน ถ้าล่องใต้ก็เป็นขบวน31นะครับ ถ้าเข้ากรุงเทพก็ เป็นขบวน3ก็ทำขบวน32นะครับ ก็ เป็นขบวนที่น่าจะยาว นะครับ ที่สุดใน จำนวนขบวนรถสายใต้นะครับก็ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับขบวน32ครับใครเข้ามารับชมนะครับ ไม่ว่า FC หรือเพื่อนๆท่านใดก็อย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ป้ะป๊าสตอรี่เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ